นี่ เปล่าน้ำหมู่พี่น้องนี่ ได้อยู่โพ้นละ เห็ดนาแลพี่น้อง นาแล เอ๊ะ ปีกำลังเห็นเห็ดนาแลดอกงามอยู่นี่ละ เรานั่งอยู่ผู้เดียว อันนี้ลูกน้อยอยู่ สวัสดีค่ะ วิถีอีสานบ้านยายปริกมาเก็บเห็ดป่าทางป่าไม้เด้อจ้ะมื้อนี้ เก็บป่าไม้ทางยโสธรเด้อพี่น้อง ว่ายายปริกบ่รู้ว่าบ้านใด เพราะว่ามาครั้งแรกนะ ไป เพิ่นเข้าป่าแล้วพี่น้อง ไปลุ้นนำกันว่าจะหมานไหมทุกคน เป็นป่าแบบนี้แหละ แต่ว่าบ้านเขาเจ้าเจริญพี่น้องเนี่ย มันป่าเห็ด มีคอนกรีตด้วย ไป กว่า ได้ละไป เฮ้ย ไปทางไหน โอ้ ไป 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 <laughs> ดอกแรกแหกหมานพี่น้องนะ โอ้ย มีแต่เห็ดขาวตัวนี้แถวนี้ ดอกแรกแหกหมาน มันบ่ทันฮ้องตาพี่น้อง ดอกแรกแหกหมาน ไปต่อ ต่อค่ะ เห็ดดอกนี้นะ เด้อ อันซ้อนดอกเห็ดพี่น้อง โอ้ย อันซ้อนสีดอกเห็ดนะ อันใดเหลือตาเขาจังได้พี่น้องเอ้ย โอ้ อันซ้อนเห็ด เห็ดดอกแข็งๆ ดีทัก เคลียร์ก่อน เคลียร์เบิ่งก่อน เห็ดอีหยังพี่น้อง เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดอะ เห็ดกินบ่ได้ตัวนี้ บ่แม่นเห็ดเผิง บ่แม่น <laughs> เจ้าสิไปทางใหม่ล่ะพี่น้อง ว่าหม่องนี้มันเปลี่ยน บ่มีเห็ดว่าซั่น หาเห็ดยาก เขาเจ้าหาก่อนละ ไปซ้ำนี่แหละ ไปป่าใหม่จ้า ได้เห็ดปวกพี่น้อง เนี่ย ได้แต่ละคนนะ ใส่ลายเห็ดปวกหนึ่งหั่น ผู้ใดได้เห็ดปวก เห็ดปวกเป็นดอกจังใดยะนี่
เห็ดปวกดอกเดียว
ก็ดูดอกงามอยู่เด้อ
มีหมู่แท้
เห็ดปวก
เอาใส่นี่
ลูกเห็ดปวก <laughs> เออ ตาหัก
เดี๋ยวเบิ่งเห็ดข่อยนะ
ขึ้นรถ ขึ้นรถ เปลี่ยนป่า เปลี่ยนป่า ไปป่าใหม่พี่น้อง อันนี้มันป่ามันแปนนั่น หาง่ายพี่น้อง เห็ดกันเมิด เพราะว่าคนมาหาก่อนแล้ว ไป ไป ขึ้นรถ ขึ้นรถ ไปยังอะไรเนี่ย ฮะ ไป ไป ขึ้นรถ ขึ้นรถ มาป่าใหม่อีกแล้วเด้อนี่ ลังได้สองดอก มาป่าใหม่อีกแล้ว <laughs> ลังได้เห็ดซ้ำ มาป่าใหม่ใกล้ๆ กัน คนหาเห็ดพี่น้อง ไปหม่องใหม่อีกแล้ว ไปดงใหม่อีกแล้ว ดงนี้บ่มีเห็ดพี่น้อง อันนี้ละดงที่สอง ดงที่สองแล้วเด้อนี่ ไปไป กำลังได้เห็ดซ้ำนี่พี่น้องละ สิพากันไปบักพริกต่อเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ที่เท่าไหร่ละ สองเลยเด้อเนาะ ป่าที่สองแล้ว ไปป่าใหม่ ไปป่าบักพริก
ไปมาแตะเดือก
ไปป่าบักพริกบ่บาด
อันนี้ก้าวมันออก
แม่นเนาะ
มาแต่เช้า
ไปไปขึ้นรถอีกแล้ว มื้อนี้เป็นชีพจรลงเท้าเด้อพี่น้อง พุ่นน่ะ มังรถคนเก็บเห็ดเด้อ แต่จนๆ อยู่ เห็ดบ่ออกพี่น้องเอ้ย มาหม่องใหม่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะหม่องที่สาม สรุปแล้วบ่มุมบ้านเจ้าของ <laughs> มองแน่เห็ดเถือกล้มละ เปลี่ยนสามหม่องละได้ซ้ำนี่ละเห็ด เอาลงมากินข้าวก่อน มากินข้าวก่อนยังสิได้เข้าป่าเห็ด อันนี้ป่าเก่าป่าเดิมบ้านที่เคยมาจ้ะ ไปตั้งกวางตั้งไกลเด้อพี่น้องเอ้ย ไปคำเขื่อนแก้ว คำเขื่อนแก้ว สองหม่องกับบ่ นี่ละได้เห็ดซ้ำที่เห็นนี่ละจ้ะ
มากับบ่เบิ่งที่นี่
มา มากินข้าวก่อน กินข้าวแล้วจึงเข้าป่า มาพี่น้อง มาพี่น้องมากินข้าวก่อน กินข้าวก่อนเข้าป่าเห็ด
เตรียมตัวแล่น
กินข้าวป่ากันจ้า นี่นะพี่น้อง กินข้าวแล้วจึงเข้าป่าเห็ดเนาะ ไป
ก็ไปไปลูก
หา หา หาแนวกิน
ไปเที่ยวมาหลายบ้านแล้วปู่เอ้ย กลับมาบ้านเฮานี่ล่ะ
ไปหลายไปคักไปแน่เนาะ
เมตตาหรือป่านนี้ก็บอกมาลูกเอาขนม
มาพี่น้องกินข้าวกันก่อน กินข้าวแล้ว
แล้วเข้ารถสองคน
เอา นั่งยังย่อกินเลย ไป มากำลังเห็นเห็ดนี่พี่น้องละ เห็ดเฒ่าอีกแล้ว เห็ดปวกตาบ ปวกตาบเฒ่าเนาะ เออ จะมันเฒ่าเนาะ บ่เฒ่าก็ไม่เคยเห็นเจ้าบ่ ดอกเดียวคลอน โอ้ย โอ้ย แม่ งาหมุนซ้ำ <laughs> โอ้ย หลุดมือบัดเดียว เอาแล้ว <laughs> ว่า เออ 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 โอ้ย เอ้ย เฒ่าอีกแล้วแม่ นี่แต่ดอกเห็ดเฒ่าๆ พี่น้อง เอาบ่ได้จ้ะ <laughs> โอ้ย เฒ่า แต่เห็ดเฒ่า เอาบ่ได้เลย กำลังงามๆ นะ เอา เดี๋ยวเห็ดอยู่ โอ้ย กำลังพอพี่น้องเอ้ย มาเด้อคนเอ้ย มาเด้อคนเอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย บ่ได้ถ่ายรูปซ้ำ ฟ้าวไปนี่ ฟ้าวนำหมู่พี่น้องนี่ ได้อยู่พ้นละ โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง เอ้า ได้อยู่พ้น จักดอก หกดอก โพนเดียว เอา <laughs> เอานี่มีเห็ดอยู่พี่น้อง โอ้ งามแท้ ว่างามคูนี่ ดอกส่ำนี้ผู้ข้าก็เอาเด้อนี่เด้อ อันนี้น้อยนี่ อ๋อ ยุงกัด โอ้ ยุงหลายอีกแล้ว ไป มีเห็ดอยู่จ้า มีเห็ดอยู่จ้า โอ้ ได้ละเด้ อันใดมันก็ได้คราวเดียวเท่านั้นเด้ เห็ดนี่แหม จังตาฮัก ไป หาต่อจ้า เห็ดไข่งามๆ ค่ะ เห็ดไข่งามๆ ค่ะ เห็ดไข่หน่อยพี่น้อง เอ๊ะ เห็ดไข่งามๆ เห็ดไข่กำลังออกพี่น้องจ๋า โอ้ โอ้ ดอกงามคักละ นี่คนจิ้มไปแล้ว ดอกนี้คนจิ้มไปแล้ว เขาบ่เห็นดอกนี้ มันก็ดู มันบ่ คนจิ้มไปแล้ว คนจิ้มไปแล้วดอกหนึ่ง เขาบ่เห็นดอกนี้ ดอกพวกนี้กำลังสิออกมาพี่น้องละ เอ๊ะ กำลังออกตะเปาะเห็นไหม เห็ดไข่ เอา เก็บ <laughs> นี่เห็ดเก็บบ่ <laughs> นี่ เห็ดขาว พอได้เล็มอยู่จ้า พอได้เล็ม ฮะ สวยงามบ่ สวยงามตามท้องเรื่องอีกแล้วบ่ เห็ดอะไร เห็ดแดง เอาคนบ่ย่างมาฮอดพี้อีหลีบ่ มันมาดอกเป็นตาเฒ่าแท้แม่
เฒ่าก็ซ่างว่าข่อยมีอาการมันอยู่
<laughs> ยายทองหมานแล้ว
ข่อยมีอาการมันอยู่
ยายทองก็ได้หมานอยู่เด้อ
มาได้เห็ดที่หั่น มันข่อยเฒ่า ข่อยหันอยู่ผู้เดียว
โอ้
แต่ว่าสิบอกเจ้าว่าโทรเอาหมวดแม่หน่อยว่าของเฮาสิ
เอาบ่ โอ้ กำลังตะปะตะแปะ บู๊ เปลี่ยนมาสามป่าพุ้นเนาะ ซั่วสิได้เห็ดเนาะ เฮาก็ได้ <laughs> หาไป หาไปจ้า
ไปเบิ่งโพสต์เนี่ย โอ๊ย
เอ๊ะ โอ้ เห็ดนาแลพี่น้องละ เห็ดนาแลได้งั้น โอ้ เห็ดนาแล เอ๊ะ ปีกำลังเห็นเห็ดนาแลดอกงามอยู่นี่ละ แต่ว่าหังไปทางเฒ่านี่จักหน่อย โอ้ นั่นน่ะดอกหนึ่ง อ้า น้อง เดี๋ยวเด้อ ถ่านะเด้อ เอาเห็ดอยู่ พี่น้อง โอ้ย สาวผู้ดีเลิกนี่ละ ข้อยอยากได้หลายมันเห็ดอันนี้ล่ะนี่ บ่ค่อยได้ง่ายๆ เด้อพี่น้อง เขากำลังออกนี่ ออนซอนทางอื่นเขาสร้างดอกใหญ่ๆ เนาะ อยู่นี่บ่ค่อยมี นี่ละ กับดอกอันนี้เขานี่ ดอกใหญ่ๆ เนาะ <laughs> เห็ดหยังล่ะพี่น้องเอ้ย ดอกจังสิ เห็ดอันนั้นตัวนี้ โอ้ย เฒ่าแล้ว โอ้ เออ บ่ได้ละ เห็ดไข่บ่ เห็ดหยัง โอ้ แยกไปคนละทางละทินละพี่น้องจ๋า ไอ้พวกหาเห็ดก็ได้ หากลับบ้านเด้อค่ะ บ้านนี้ โอ้ ได้ท้องอื่นอยู่ไกล เออ ไปไปไป อยู่ไกลกันพี่น้องเอ้ย เรานั่งอยู่ผู้เดียว อันนี้ปวกตาบ เห็ดปวกตาบ เดี๋ยว เดี๋ยว ไปไป เอาเห็ดอยู่ เห็ดปวกตาบนั่งอยู่ผู้เดียวพี่น้อง ลูกน้อยอยู่ข้างแตกซ้ำ โอ้ย อุ้ย มันขาเขานั่นล่ะ โปะเลย สวยสวย ลูกน้อยเพิ่นอยู่ข้างละบ่เห็นเนาะ นั่งอยู่สองคน โพโลโพโล โอ้ย ปวด ย่างคักย่างแน่แล้วก็ปวด ปวดดาก <laughs> นั่ง พี่น้อง พี่น้อง งาม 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 เอา อันนี้จักเบิ่งหยังเนาะ กล้องก็ได้ โอ้ย เขาก็เงิดเจ้าของคือกันล่ะ โอ้ย ปุลูอยู่ ปุลู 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 เมื่อกี้ก็ได้ไปจิ้มเอาลูกน้อยเขา แล้วจังใส่นี่อีกทีนึง เนี่ยดอกส่ำนี่พอดีพี่น้อง โอ้ ล้างง่าย เห็ดไข่จ้า อ่ะ เอาไว้ เอาไว้
อ่ะ ตั้งหันก็ได้
นี่ล่ะ โอ้ พี่น้อง ได้อยู่คน
ว่าที่พานาตีกันขึ้นไปฮอดพุ้นล่ะทางป่านั่นนะ เวลาจะว่าป้าๆ ออกไปน่ะ
ไปแต่แม่พุทธนะ
ไปเลยว่าน่ะ ปลากอบ่นี่ ไปได้ปลากอบ่
เออ
ปลากอวนได้เห็ดอัน
เตี้ย
เห็ดกอขาว
ว่ามันค่ำ ว่ามันค่ำลูกก็เลยบ่อยาก
นั่นมันว่าหมู่นึงวันนี้นะพี่ นะพี่ไปบ้านไปไม่ป้าออกไปมันมืด
แต่มา มันมืด เขาไปหากระแสมานี่แล้วก็ออกมานี่ บ่ได้เข้าไปไหนเด้ เพราะว่ามันบ่ทัน มันบ่เป็น
ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ วิถีอีสานบ้านยายปิ๊กนี่แหละพี่น้อง หมานสู่คนจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ กลับบ้านแล้วจ้า บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่
แล้วแต่สิบอก